ใครกำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Sun นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hermit พลังงานของคนราศีกัน เด็กถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 5เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินมาครบทั้ง4ธาตุ สดใสร่าเริงมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เป็นคนที่รักสันโดษ ชอบอยู่คนเดียว ต่อสู้ฝ่าฟัน ดิ้นรนตามลำพัง มีแนวคิด มีแนวทางเป็นของตัวเอง ชีวิตอาจไม่ง่ายนักนะคะ พบเจอปัญหา พบเจออุปสรรค แต่ว่าคุณเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วคุณจะต้องไปให้ถึงนะคะ เป็นคนที่ไม่ถอดใจกับอะไรง่ายๆ แต่ว่าชอบที่จะไปไหนเอง ทำอะไรเอง แล้วก็ตัดสินใจเอง มีความเป็นส่วนตัว มีโลกส่วนตัว มีความสันโดษที่สูงมากๆนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่กำลังทรมานใจเพราะว่าคิดถึงคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใครนะคะ ใครกำลังทรมานใจเพราะว่าคิดถึงคุณนะคะ 7เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ควีนถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน 6เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน 10เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็8ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคนคนนี้ คุณกับเขารู้จักกันแล้ว รู้จักกันมานานแล้วด้วยนะคะ เขาอยากทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำนะคะ อยากดูแลอยากปกป้อง อยากขออภัย อยากกลับมารัก อยากกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นไป หรือว่าตอนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ แล้วก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณมากๆ อยากกลับมาดูแลนะคะ อยากกลับมาอยู่เคียงข้าง อยากทำอะไรให้กับคุณเหมือนเดิม เหมือนที่เคยทำให้คุณก่อนหน้านี้หากว่าทำอะไรผิดพลาด อยากขอโทษ อยากขออภัย อยากขอโอกาสนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงรู้สึกทรมานใจนะคะ ทำไมเขาถึงทรมานใจเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณเพราะอะไรนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงทรมานใจเพราะว่าคิดถึงคุณนะคะ ทรมานใจเพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงทรมานใจ ฟุ้งซ่านคิดมากคิดเยอะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำ คิดถึงสุดๆ หวั่นไหว เซนซิทีฟนะคะ อยากทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากกลับมาหาคุณ คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา ตราบใดที่ยังไม่ได้กลับมาหาคุณ เขาก็จะฟุ้งซ่านนะคะ หวั่นไหวอยู่แบบนี้ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ความคาดหวังสิ่งที่เขาอยากทำตั้งหน้าตั้งตารอคอยนับคืนนับวันรอนะคะ รักมากๆ อยากกลับมาดูแล บางคู่อาจจะมีครอบครัวกันแล้วนะคะ อยากกลับมาหาครอบครัว อยากกลับมาหาคนรักนะคะ แล้วก็เดทมีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น บางคู่อาจจะมีการเลิกลานะคะ แต่ว่าบางคู่อาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของแฮงแมนตรงนี้ที่ขึ้นมาก็คือความคาราคาซังในความสัมพันธ์ แต่ว่าตัวคุณก็ตัดใจจากเขาไม่ได้ 5 เหรียญนะคะ เป็นความไม่ราบรื่น เป็นความแตกต่าง ทัศนคติแตกต่างกัน ฐานะต่างกันก็ได้นะคะ ก็เลยเป็นอุปสรรคปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์มีความเหินห่าง ห่างเหินจากกันไป ตัวเขาตอนนี้อยากกลับมาหาคุณมากๆ อยากกลับมาดูแล อยากกลับมาเทคแคร์ หากว่าเป็นคู่ที่มีฐานะต่างกัน ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีกว่าก็ได้นะคะ เพราะพลังงานของไพ่เหรียญของเขาขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ 5 เหรียญของคุณตอนนี้อาจจะมีขัดสน อาจมีติดขัดนั่นเอง แต่ว่าพลังงานของคุณมีเดอะซัน คุณไม่ยอมแพ้กับอะไรอยู่แล้วนะคะ การเงินไม่ได้มีปัญหากับคุณ คุณมีความตั้งใจ คุณมีความสามารถเป็นของตัวเอง มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง คุณพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันบนเส้นทางของคุณ ตัวเขานะคะ คุณไม่ได้ง้อเขา แต่เขาอยากง้อคุณ เขาอยากมาดูแลคุณ เขาอยากมาอยู่เคียงข้าง อยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ บางคู่อาจจะมีครอบครัว มีลูกด้วยกันอยู่แล้ว เขาอยากกลับมาดูแล อยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณมากๆ สาเหตุของปัญหา สาเหตุของเรื่องราวของความแตกต่างที่ก่อนหน้านี้นะคะ เขาอยากแก้ไข เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณแทบขาดใจแล้ว ทรมานใจคิดถึงทั้งคุณทั้งครอบครัวนะคะ อยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ อยากกลับมารัก อยากกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอีกนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกทรมานใจมากๆ ทรมานใจเพราะว่าคิดถึงคุณ คิดถึงคนที่เขารัก คิดถึงครอบครัวของเขานั่นเองนะคะ